การทำให้ตัวเองมีความมั่นใจในความรักมากขึ้นทำได้ยังไง Be a meaning maker จงเป็นคนที่ลึกซึ้งกับสิ่งที่เกิดขึ้นค่ะ ลึกซึ้งยังไง ลึกซึ้งในทางลบหรือเปล่า เพราะว่าเวลาที่ผู้ชายไม่มาออกเดทกับเราหรือว่าออกเดทไปแล้ว มันไม่ใช่ มันไม่ไปต่อ หรือว่าการที่คุณนั้นอกหัก การที่คุณถูกนอกใจ แล้วมันทำให้คุณ down ลง down ลง down ลง คุณต้องลึกซึ้งให้มากขึ้นนั่นก็คือ ไม่ใช่ลึกซึ้งในทางที่ลบ แต่จงเป็นคนที่ลึกซึ้งในความหมายของชีวิตค่ะ ถ้าเราผิดพลาด มันไม่ใช่จังหวะที่สำหรับเรา มันไม่ใช่คนที่ใช่สำหรับเรา คุณต้องคิดอย่างนี้ว่าอ๋อนั่นแหละ แสดงว่าอันเนี้ยมันไม่ใช่สำหรับเรา หรือว่าเรามีโอกาสที่จะได้สิ่งที่ดีกว่า มันเป็นประสบการณ์ที่ทำให้ฉันนี่แข็งแกร่งมากขึ้น คนคนหนึ่งที่เข้ามาในชีวิตเนี่ยทำให้ฉันต้องรักตัวเองมากขึ้นและพัฒนาตัวเองให้ดีมากกว่าเดิม คุณต้องลึกซึ้งแบบนี้ค่ะ ไม่ใช่ลึกซึ้งว่าโอ๊ยทำไมฉันไม่ดีทำไมฉันแย่ หรือฉันเป็นคนที่ไม่คู่ควรกับความรักที่ดี ไม่ใช่ค่ะ ถ้าอย่างนั้นคุณลึกซึ้งในทางลบ แต่ถ้าคุณต้องการที่จะมีความมั่นใจในความรักและดึงดูดความรักที่ดีมากขึ้น คุณต้องลึกซึ้งในทางที่เป็นบวกค่ะ และแน่นอนคุณจะต้องวางตัวให้เป็นกลางในการที่คุณจะคิดในสิ่งต่างๆ เช่นผิดหวังไปแล้วก็ต้องวางตัวเป็นกลางว่านั่นคือสิ่งที่ไม่ได้คู่ควรกับเรา เราเนี่ยพัฒนาตัวเองมากขึ้น เรามีความสุขกับตัวเองมากขึ้น เรารักตัวเองมากขึ้น เราจะได้สิ่งที่จักรวาลจัดสรรในทางที่ดีแน่นอน เพราะฉะนั้นต้องวางตัวเป็นกลางดีกว่าไปตีโพยตีพายในสิ่งที่เกิดขึ้นแล้ว วางตัวไปในด้านลบแล้วรู้สึกว่าโอ๊ยฉันไม่ดีฉันแย่แล้วมันทำให้คุณเนี่ยไม่มีความมั่นใจ แต่ถ้าคุณวางตัวเป็นกลาง คุณจะมั่นใจทุกๆ ครั้งที่คุณจะ move on ออกมาและก้าวไปใหม่ในสิ่งที่คู่ควรกว่านั่นเองค่ะ และถ้าคุณสนใจเรื่องราวของกฎแรงดึงดูดกับความรัก รวมถึงจิตวิทยาความรักก็อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย